ตอนรถไฟโนบิตะ
ว้าวสุดยอดเลยเหมือนของจริงผุดๆไปเลยนะเนี่ย อุ้ยเหมือนมากๆเลยล่ะเนี่ย
ก็นะ
ว่าแต่ว่า
อ่ะ
ฮะ
สุดยอดยังไงก็ทำได้แค่ดูอย่างเดียว ถ้าขึ้นไปนั่งได้ก็คงจะดีอะเนอะ
ไม่ไหวเลยนะ เด็กน้อยที่ไม่รู้จักคุณค่าของชุดรถไฟจำลองแบบนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นเจ้าเด็กน้อยออกไปเล่นรถไฟพูดข้างนอกไปคนอื่นเขาจะดู
เจ็บใจนัก ที่จริงไม่เห็นจะต้องดูถูกกันถึงขนาดนั้นเลยนี่นะ
อืม
ฉันอยากให้ซาเนโออ้าปากค้างอะเอาอะไรออกมาหน่อยดิ
โถ่เอ้ยไร้สาระนะ
ฉันยกของว่างของฉันให้เลยนะ
เอ้ย จะดีเหรอ ชุดรถไฟเด็กเล่นเอาไปเลยเอาไปเลย ต่อไปก็ใช้ช็อกพิเศษนี่ รางรถไฟ ยิ่งยาวเท่าไหร่มันก็ยิ่งหนุกเท่านั้น
ดีละไม่ยอมแพ้หรอก
ดันดำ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 
สนุกดีจังเลยเนอะแต่ว่าฉันไม่ได้อยากเล่นรถไฟเป็นเด็กน้อยแบบนี้สักหน่อยนึงนะ
เอาน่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 ารางรถไฟยาวขนาดนี้มันน่าจะโอเคนะ ที่เหลือก็นี่อ่ะ นี่เขียนแล้วติดป้ายเลย อึ๊บอึ๊บเนี่ย
ชานชลาออกมาแล้ว
วางรถไฟลงบนรางสิ
อ้อ
เอาเลย
โอ้ยสุดยอด รถนี้นั่งได้ด้วยเหรอวิ่งได้ด้วยเหรอ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วนะและคนขับก็คือนายเอาไปเลย
โอ้โห เหมือนของจริงเลย
ตอนจะปิดประตูก็กดปุ่มตรงนั้นนะ เอาเลย
ขวาโอเค ซ้ายก็โอเค รถไฟโนบิตะออกตัว
ปูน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 
ประทับใจ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ
ฮะโอ้ตาย
เฮ้ยมันยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสินะ
เชิญครับเชิญครับเชิญเลยค่ะฮะ
อ๋อ เอ๊ะทำไมรถไฟถึง
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อ๋อโอ้โห เป็ดเขินอะ
<laughs>
เฮ้ย
ฮะ
เสียงอะไรเอะอะจังเลย
รถไฟโนบิตะมาแล้วครับเป็นไงเหมือนของจริงเลยใช่ไหมะ
อ๋อ อะไรกันเนี่ยเจ้าโนบิตะเอ้ยเจ็บใจเฮ้ยอย่าไปสนใจหมอนั่นเลยนะแอน
รถไฟ
เอ๊ะ
อันนี้คืนได้เลยไม่เอาแล้วไม่เล่น
แล้วกันเนี่ย
โนบิตะรอฉันด้วยดิ เพื่อนรัก
เฮ้ยโถใจแอนรอด้วยเด้
สองคนนี่น่ะตะลึงกันไปเลยนะ
เฮ้ยสบายใจแล้วล่ะ ฮะ รถหยุดซะแล้ว
เอ้าก็รางรถไฟมาถึงแค่ตรงนี้นี่นะ
เอ้ยแต่ว่าฉันอยากขับต่อไปอีก
ถ้าขีดรางรถไฟเพิ่มมันก็ไปได้ทุกที่ละ
<laughs> ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ นั่งรถไฟไปโรงเรียนเหรอ
ใช่ วางจากรถไฟโนบิตะได้เลย
น่าสนุกดีเนอะ เหมือนของจริงเลยนะเนี่ยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โนบิต
ฮะ
จะอ๋อ
ะ เฮ้ยขอฉันนั่งรถไฟเมื่อกี้ด้วยคนได้เปล่า
<laughs> แต่ว่า จะเอายังไงดีนะ คือยังไงฉันก็เป็นแค่เด็กน้อยนี่นาเนอะ
โอ้โห มันก็ได้หนังสือการ์ตูน10 เล่มเป็นไงเอาไปเลย
อะจริงอะ
นี่ซิเนโอะยกหนังสือการ์ตูน10 เล่มให้คุณโนบิตะเขาซะเฮ้ย
เอาทำไมล่ะ
ขอพวกเรานั่งรถไฟด้วยดิ
จริงเหรออยากนั่งเหรอ
อ๋อ
เฮ้
ฉันน่ะจ่ายเป็นหนังสือการ์ตูน10 เล่มไปแล้วนะ
รู้แล้วแหละนะ แล้วจะเอามาให้ทีหลังอ่ะ
ฉันด้วย ฉันจะเอาคุกกี้มาให้นะ
จริงเหรอดีละพรุ่งนี้เราทุกคนนั่งรถไฟไปโรงเรียนกัน
เอ้ย เดี๋ยวเฮ้ย
รถไฟโนบิตะเปิดบริการแล้ว
เอ้ย
ไอ้ยา
โอ้โห จะ โอ้ยเมื่อยจังเลยเมื่อยแฮะแบบนี้ไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดราเอมอน ต้องเพิ่มรางรถไฟแล้วอ่ะคนอื่นๆก็บอกว่าอยากนั่งรถไฟโนบิตะเหมือนกันน่ะ
ฮะ โอ้โหยโนบิตะขีดรางเพิ่มทีนะ
เออ
ไปแล้วเฮ้ย
นี่ต้องขีดอีกแค่ไหนถึงจะเสร็จ
ก็อีก10 สถานีอะสิโอ้ย
โอ้ ย เฮ้ย เสร็จเสียที
เออเฮ้ยเหนื่อยจังเลย ตื่นได้แล้วโนบิตะนัดกับทุกคนไว้ไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยสิ ขวาโอเคซ้ายก็โอเค
อืม
เริ่มจากบ้านชิสุกะก่อนเลยรถไฟโนบิตะออกตัว
เย้ สถานีต่อไปสถานีชิซุกะ สถานีชิซุกะ
อะชิสุกะ
เดี๋ยวโนบิตะเบรกก่อนเบรก
เบรกเบรกเบรก
<laughs> อะเอ๊ะ
อ่ะ
อ่ะ
เบรกสิเบรกเบรกเบรกสิ
ไงกันน่ะ
ไอ
เอ้ยโนบิตะจ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษด้วยนะชิซุกะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณที่เหนื่อยตั้งแต่เช้านะจ๊ะฉันทำข้าวปั้นมาให้เพราะคิดว่าเธอน่ะคงยังไม่ได้ทานข้าวเช้า
ว้า
โอ้โหยอดเลยขอบคุณมากเลย
ว อ้าว อร่อยมากเลยชิซุกะ
ใช่ใช่อร่อยมากเลยขอบคุณมากเลยนะ
<laughs> โนบิตะพยายามเข้านะ
ดีละคราวนี้แหละ
คือเลทไป30 วินาทีอีกแล้วคืนเป็นแบบนี้ได้ไปโรงเรียนสายแน่
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคอยดูสถานีหน้าเถอะ คราวนี้ต้องให้เร็วหน่อย หยุด
เฮ้ย
แล้ว
โถ่เอ้ยนี่นะเลิก
นี่ ทำไมถึงจอดห่างชานชาลานักล่ะนี่
เร็วของนายแบบเนี้ย
เด็กที่โรงเรียนอยู่โรงเรียนเราอะ เฮ้ยเยอะแยะเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอโทษขอโทษนะพอดีขามันแพ้ไวอะ
เจ๋ย
เอ้ย
เย้ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเลยไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไม่ไหว
โอ้ย
แบบนี้ลำบากแล้วล่ะเหลืออีกตั้ง 15
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยดิไปด้วยแล้ว
โอ้ย
ไป
คนเนี่ย จะต้องรับขึ้นมาบนรถไฟอ่ะโหยเร็วโนบิตะออกรถเลยเร็วเข้าไปปิดประตูว่าจะดีบผิดคนว่ะโอ้ย
แน่แล้วไป โอ้ยโอ้ยอย่าเบียดดิ โอ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยทุกคนเอากระเป๋าสะพายมาก่อนเอาไว้ข้างหน้านะ
โอ้ยโดนเหยียบโอ้ย
ขยับเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปอีก
โอ้ยโอ้ย
สถานีต่อไปสถานีใจแอนสถานีใจแอน
ไหนไม่ได้เลย
ถึงแล้วสถานีใจแอน
ไงอรุณสวัสดิ์
เอาข้าวขึ้นมาทำไม
อารมณ์แบบนั่งกินข้าวกล่องรถไฟเย็นเล่าทุกคนขยับไป
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
อีกเร็ว
โอ้
สมก็เป็นใจแอนเลย
นี่ นี่แน่นี่แน่
กลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ยโอ้ยกลิ่นถั่วเน่าอะสิ
ลองพูดนะมีปัญหาเหรอฉันจะกินอ่ะ
เอาแล้วนะใจเย็นๆก่อนทุกคน
นี่ถูกใจเทปึ้งเลยนี่ถั่วเน่า
โนบิตะไม่มีเวลาแล้วเร่งหน่อยดิ
ดีละเร่งความเร็ว
เฮ้ยอกหอบจอยเฮ้ย จะ
โอ้ยโอ้ย
โนบิตะทำอะไรของแกเนี่ย
โทษโทษโทษ
เออเฮ้ย
เอ้ย
โนบิตะ
น่าตีเหนียวไปหมดเลยอ่ะ
เมื่อทำไมคนแน่นขนาดนี้ล่ะ เฮ้ยนี่มันกลิ่นอะไรนะ
เฮ้ยใกล้จะถึงเวลาเข้าเรียนอยู่แล้วนะ
เฮ้ยทำไงดีอะ ยังไงก็ต้องรีบไปแล้ว
โอ้ยช้าชะมัดเลยเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายกันพอดีอะ โอ้ยเอ๊ะอะเดะอะเดะเอ้าจะทิ้งฉันไว้ที่นี่หรอกเหรอฮะ
เอ้ยแย่แล้วคุณครูจะมาแล้วล่ะ
ถึงสถานีปลายทางแล้ว
เจอเอ้ย โอ้โห จอดเลยสถานีมาไกลรีบรับเลยแล้วนะ
ขอโทษที
เฮ้ยรีบวิ่งกันเลยฮะ
เฮ้ยรีบหน่อยแล้ว
เร็ว
สายยกชั้น
โอ้ยนั่งรถไฟมาโรงเรียนเนี่ยมันลำบากแฮะ
เพื่อนๆบอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปส่งให้ทันเข้าเรียนให้ได้ ไม่งั้นฉันโดนแน่
มันก็น่าอยู่หรอกนะ
แต่ถ้าทุกคนแห่ขึ้นมาบนรถแบบนั้นอีกแล้วก็
ก็ดีละให้ฉันจัดการเองเลย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟโนบิตะเหมือนเคยเลยนะครับ
ดีจังเลยนะรถพักมีสองตู้วันนี้นั่งสบายหน่อยนะ
สินะ
งำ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 อร่อยอร่อยแหม่ได้กินข้าวบนรถไฟแบบนี้ทุกวันละสุดยอดจริงๆเลยด้วยนะ
ถ้าถามวันนี้นะเราจะไม่ไปสายอะเนาะ
ข้ายังชั่วหน่อยที่ทุกคนพอใจ
รถไฟโนบิตะนี่ชื่อเสียงดีขึ้นแล้วล่ะ
เอ้า
ฝนตกเหรอแถมตกหนักซะด้วย
ตายจริงจะไม่ได้เอาร่มมาด้วยอ่ะ
อย่าห่วงเลยนะเราไปถึงโรงเรียนโดยไม่เปียกอยู่แล้ว เอา เฮ้ย รถหยุดเฉยเลยทำไมอ่ะ
อ้าวเอ้ยอ๋อ หลังรถไฟ มันเลือนหายไปเพราะโดน
อย่าล้อเล่นนะ
โนบิตะ
จะเฮ้ย ทุกคนครับ วันนี้รถไฟก็ล่าช้าอีกแล้วต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
โนบิตะแก
เฮ้ย เฮ้ยเน่ทำไมรถถึงยังไม่มาอีกล่ะ ดิฉันถูกทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮ่าโดราเอมอนตอนปืนเปลี่ยนเทหวัตถุ
เป็นไงคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดพ่อฉันเป็นคนซื้อมาให้น่ะ
โอ้
แล้วไอ้เจ้านี่มันทำอะไรได้งั้นเหรอ
โอ้ยทำได้ทุกอย่างนั่นแหละจะให้เชื่อมต่อกับผู้คนทั่วโลกผ่านเน็ต หรือว่าจะเล่นเกมไปพร้อมกันก็ยังได้ อะเดะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะทำไม
มีตาข่ายที่ใหญ่ขนาดนั้นด้วยเหรอ ตาข่ายเส้นเล็กๆแบบนั้นน่ะรับน้ำหนักได้เยอะน่าดูเลยนะเนี่ย
ผิดแล้ว ไม่ใช่เน็ตที่แปลว่าตาข่ายอินเทอร์เน็ต
เหรอ
อินเทอร์เน็ตรู้จักก็เปล่า ถึงบอกโนบิตะไปนายก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีหรอก
ก็ฟังที่พูดเข้าสิ
ใช่ low-tech
น่าขำ
ฉันอยากได้คอมพิวเตอร์บ้างจังเลย
จื๋ยคอมพิวเตอร์เหรอโนบิตะเนี่ยนะ
ฉันเองก็ อยากเล่นเกมพร้อมกับคนทั่วโลกเหมือนกันนี่นะ
ถ้างั้นฉันมีของดีอยู่นะ
เอ๊ะ
ปืนเปลี่ยนเทหวัตถุ
นั่นอะไรอ่ะ
ของพิเศษที่ใช้เปลี่ยนวัตถุอย่างหนึ่งให้กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งไง
มันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
อ้าวก็ได้ที่ทำได้สิตัวอย่างนะเมื่อออกซิเจนรวมกับไฮโดรเจนมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำ เมื่อเติมคาร์บอนลงไปในน้ำก็จะกลายเป็นน้ำตาลนอกจากนั้นเรายังสามารถสร้างเพชรจากคาร์บอนได้อีกด้วยนะ
โอ้โห วิทยาศาสตร์จ๋าเลย
งั้นก็ไปหาวัตถุดิบกันเลยเอาให้มันที่ใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์หน่อยนะอาจจะรากบัวหัวบุกเอาจะแล้วหัวใช้หัวไชเท้าก็ได้นี่
หัวไชเท้าใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์เหรอ
เอาคิดว่าใกล้เหมือนกันนะ ถ้ามีหัวไม่มีหอกับไม้หันอากาศล่ะ
พูดอะไรอ่ะ
เอาหน้าตอบมาสิว่าไง
ถ้าหัวไม่มีหอกับไม้หันอากาศ ก็เหลือวอ
ถ้าเติมคอมพิวกับเตอร์เข้าไปล่ะ
ก็ คอมพิวเตอร์ รู้สึกไม่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะตอนเนี้ย
ตัดหอหีบกับไม้หันอากาศออกนะ แล้วเติมคอมพิ กับเตอร์ลงไป
เฮ้ยได้แล้ว <laughs> เล่นเกมบนคอมพิวเตอร์เดี๋ยวสนุกจังแฮะ
แต่พอผ่านไป15 นาทีมันจะกลับเป็นหัวไชเท้าเหมือนเดิมเลย
โถ่เอ้ย งั้นก็ช่วยไม่ได้ สนุกแค่15 นาทีก็แล้วกัน
เอานะเอานะ จะครบ15 นาทีแล้วนะ
เจอ
โอ้ย
เอ้ย
โนบิตะก็มีคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอเนี่ยขอยืมหน่อยดิแล้วถ้าไม่ให้นะ
อ๋อให้สิยกให้เลย
เฮ้ย พูดง่ายจัง
ก็ฉันไม่ใช้แล้วอ่ะแจนเอาไปเล่นปะ
พูดจริงเหรอเนี่ย ตึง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 
เฮ้
ตึง
นั่นคอมพิวเตอร์ของใจแอนเหรอ
ก็ใช่อดีตของฉันเองทำไมเหรอ
เฮ้
อ้าว
อ้าว
ไอ้จุ้ย
ฮะ
หาคอม
นั่นมันหัวไชเท้านี่
เฮ้ย พวกแกหุบปากนะ
จี้ อย่าโอ๊ย
นี่นะนี่นะนี่นะ
โอ๊ยทำไมต้องโกรธด้วยล่ะเจ็บอ่ะ
เจ้าโนบิตะกับโดราเอมอนอภัยไม่ได้ทำให้ขายหน้า
นกน้อยตัดคำว่านกออก แล้วเติมปลาหมึก เป็นปลาหมึกน้อย
เจ๋ยทำแบบนั้นมันก็น่าสงสารแย่ส
ไม่เป็นไรอะนะเดี๋ยวครบ15
ิ
นาทีมันก็กลับเป็นนกเหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ย อ๋อ อ่ะ แมวจะขึ้นไปกินแล้ว
แมวตัดสแลกับวอแหวน
นี่โนบิตะเอาปืนเปลี่ยนเทหวัตถุมาเล่นแบบนี้ฉันว่ามันไม่ดีนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้ย
อ้าว เอ๊ะ ทำไมปลาหมึกกับรากไม้ถึงขึ้นไปอยู่บนกิ่งไม้ได้
ท่อน้ำตัดท่อออกเติมคำว่ากา
ลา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 อุ้ยตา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 ย ใครเอากาน้ำมาทิ้งเอาไว้เนี่ยฮะ โอ้ยยังไม่เอี่ยมอ่องอยู่เลยนี่นะ โอ้ยทิ้งมั่วซั่วแบบนี้ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหว เอ้ย โอ้ โอ้ยอ่ะโอ้ตาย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 แล้วทำไมที่กลายเป็นท่อน้ำได้แล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่โนบิตะเอาคืนมาสักทีเถอะนะ
ขอยืมอีกแป๊บหนึ่งนะ
ไอ้โนบิตะ
ฮิปสเตอร์ตัดสเตอร์เตอร์โป
โอ้ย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 นั่นนี่มันยุ่งแล้วยุ่งแล้วเราสิโนบิตะอยู่ไหนโนบิตะเอาแต่แกล้งคนอื่นอยู่ได้ไม่ไหวเลย
เอ้ยมาจากไงเนี่ยคุณฮิปโป
แย่ชะมัดเลยโนบิตะ
แพนเติมเข้าไปที่
ขอขนมปังแยมกับขนมปังครีมค่ะ
ครับผมขนมปังแยงกับครีมยาละก้อนนะครับ
เฮ้ยชิสุกะนี่นะ
นี่ครับได้แล้วครับ
เอ๊ะ คือว่า
คืออ้าวเอะอายย้อยอ่ะโอ้ย
ตายแล้ว
โนบิตะ เอาคืนมาเลยนะ
ยังไม่ได้หรอก
เอาคืนมาเอาคืนมา โนบิตะ อยู่ไหนโนบิตะ เอาคืนมา
โดราเอมอนเมื่อกี้บังอาจมากแล้วนะ
จะไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะ
ไม่เกี่ยวเหรอเตรียมใจเอาไว้ได้เลยแก
ไม่อยากเจอโอ้ยโอ้ย
ไอ้จะทำไงดีอะ เอ้ย
บัดขวาพิฆาตย่า
โดราเอมอนเหลือแค่นอหนู เพิ่มถังสแลมไม่โท
ให้
เฮ้ยฮะ
นี่มีอะไรกันเหรอ
ย่า
ทำอะไรอะ
ฮะ
เออ
ซุ่มซ่ามจังเลย
อะไรฮะ
ฮะ
โนบิตะฝีมือแกใช่ไหมเป็นแค่โนบิตะอวดดีนักใช่ไหม
หยุย
จะหนีไปไหน
เสื้อผ้าแต่คำว่าเสื้อ
ฮะ
เติมคำว่าแก้
อะไรพูดอะไรของแก
เอ้ย ใจแอน
เนาะ
ฮะ
อะไรเนี่ย เอ้าชิซุกะ
เฮ้ย
ว้าอย่ามอง
เอ้ ยแย่น่าเกลียดจัง
ไอ้กายปอ อุ้ยอย่ามองนะห้ามมองไปที่อื่นไปหมดเลยไป
โอ้ยไม่ไหว
ต้องรีบหนีซะตอนนี้แหละ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวตาลายไปหมดแล้วอ่ะโอ้ย
เรียบร้อยราบรื่นปลอดภัย
กลิ้งอยู่ได้
เหนื่อยแล้วอ่ะขอโทษนะโดราเอมอน
โอ้ยโอ้ยกำลังจะมึนเลยโอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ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 เซโซซัดโซเซเฮ้ย เฮ้ยโนบิตะอยู่ไหนโนบิตะ อ้าว หายไปไหนซะแล้วอ่ะอ๋อ
โนบิตะ
คุณครู
วันนี้ครูจะไปเยี่ยมคุณแม่ของเธอ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่บ้านของเธออยู่พอดีเลยนะ
โอ้ย ลืมซะสนิทเลย ทำไงดีล่ะแบบนี้แม่รู้เรื่องอะไรข้อสอบสูงคะแนนแน่
โนบิตะ
คุณครูครับขอโทษนะครับ
อ๋อ
คุณครูตัดนอนเน่นและตัดคำว่าครูเติมกอไก่กับกี้ คุกกี้ <laughs> อุ๊ย
จ้า จ้า จ้า
เอา
จ้า
คุณครู หยุดนะ ครูครับ เอาไงดีเอาไงดีคุกกี้เหลือแค่คอควาย เติมเรื่องกับบินรบ
อ่า อ่า ไว้คุกกี้หาย
เครื่องบินรบ
กากาเหมียวเยวกากา โย กากา
คุณครูจะบินไปไหนเนี่ย เครื่องบินรบตัดเครื่องกับรบ เติมคำว่าอ่าง อ่างบิน ครูครับ
โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บ
อ่างใบนั้น น ดุย
โนบิตะ นี่ฝีมือเรางั้นเหรอ
เปล่าครับคือ คำว่าแม่ แม่ แม่ แม่ตัดสระเอกับไม้เอกออก
ให้ตายสิเด็กอย่างเรานี่มัน
เติมหอหีบสระอี
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังทำตัวเหมือนเดิม
เอ้ย กะจะให้ เป็นลูกหมีตัวน่ารักแท้ๆเลย ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ
อ๋ออ้าวทำอะไรอยู่เหรอโนบิตะมานั่งจ้องอยู่เนี่ย
โอ้ย
สอบได้0 คะแนนเอาไปซ่อนเหรอนี่เราคิดอะไรของเราอยู่กันแน่นะฮะ
แบบนี้คงต้องปรับการใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมดเลยนะ
และทั้งเดือนนี้แม่จะตัดค่าขนมเป็นการลงโทษ
ไม่เนาะ
โถ่เอ้ยก็อยากหาเรื่องแกล้งคนอื่นดีนักนี่นะนายอ่ะโอ้ย